ดีค่ะ พบกับการพยากรณ์ดวงชะตา ในเดือน ตุลาคมนะคะ คลิปนี้จะเป็นของราศีมังกรนะคะ การทำนายดวงชะตาของหนุ่มค่อนข้างใช้เวลานานบางบางคลิปอาจจะถึง สามสิบ นาที ถ้าใครไม่ถูกจริตก็แจ้งไว้ก่อนว่าเลื่อนนิ้วไปผ่านไปดูนักพยากรณ์ ท่านอื่นได้เลยนะคะ ของหนุ่มจะดูผ่านไพ่ยิปซีนะคะ โดยที่ จะกล่าวถึงการการงานการเงินความรักสุขภาพอาจจะมีการเรียนบ้างนะคะ แล้วก็การดูของหน่งจะเป็นการดูแบบภาพรวม สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนมีพลังนะคะ และการดูดวงชะตาเน้นย้ำว่าเราไม่ควรดูแล้วทำให้เกิดความทุกข์ เราต้องดูแบบมีสตินะคะ แล้วก็ ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น เพราะว่าไพ่ทาโร่เนี่ย เวลาดูเราจะเห็นทั้งสามภาพคืออดีตปัจจุบันอนาคต แล้วถ้าเราเข้าใจอดีตว่าเราเป็นเช่นนั้นจริงๆ ปัจจุบันเราเป็นเช่นนั้นจริงๆ อนาคตเราก็ต้องลองฟังดูว่าแนวโน้มเป็นในรูปแบบไหน เราควรจะหยุดหรือเราจะเดิน ก้าวต่อไปข้างหน้าแบบไหนอย่างรวดเร็วหรือ หรือเป็นช่วงที่เรากำลังรุ่งเรือง หรือเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนะคะ เพราะไพ่ทาโร่เป็นไพ่ที่ทำให้เกิดประโยชน์จริงๆนะคะ เดี๋ยวการดูของหนูเป็นภาพรวมของคนไทยทั้งประเทศที่เกิดในราศีมังกร และเน้นย้ำว่าจะเปิดให้โดยตั้งใจให้กับผู้ที่กดติดตามทั้งหมด ได้มีความแม่นยำ ดังนั้นถ้าคุณยังเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาให้กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะว่าการกดติดตามหมายความว่า ทุกๆครั้งของการเปิดไพ่หนุ่มจะบอกว่าขอให้ความแม่นยำเกิดให้กับคนที่ติดตาม ไม่ว่าจะติดตามใน ใน YouTube ติดตามในแอป ฟ้าหรือแอปดำหรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือทางหน้าเพจบน Facebook ก็ตาม ขอให้แม้กระทั่งลูกค้าที่เรามีการขายสินค้าให้กับเขา ก็ขอให้ถูกต้องแม่นยำให้เป็นโอกาสในการที่คนที่เข้ามาที่ ที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้มากที่สุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ราศีมังกร อ่า เดี๋ยวเราจะมาบอกก่อนนะคะ ว่าราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงไหนนะคะ ชาวราศีมังกรนะ ถ้าเป็นราศีมังกรนะคะ จะเป็นคนธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ของราศีมังกรก็คือเป็น เป็นเหรียญนะคะ จะเป็นคล้ายๆกับราศีกันกับพฤษภนะ จะเป็น จะเป็นเหรียญ แล้วก็ธาตุดิน เป็นคนมีเหตุมีผลนำความคิดนะคะ ดังนั้นเวลาคิดอะไรอาจจะคิดนานหน่อย แต่ต้องการความ เหตุและผลมารองรับอย่างแน่แท้ก็คือต้องถูกต้องแม่นยำจริงๆนะคะ คนที่ทำอาชีพนักบัญชีนักตรวจสอบก็เหมาะกับคนที่ อยู่ในส่วนใหญ่จะอยู่ในราศี เอ่อ อยู่ใน เอ่อ ธาตุดินนะ ราศีกัน ราศี พฤษภและราศีมังกรนะคะ เป็นธาตุเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอเปิดไพ่ให้กับ ราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรนะ เป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาค่ะ แต่ถ้าใครมีลัคนาที่ดูจากเวลาเกิดแล้วก็เอามาเทียบเคียงได้นะ คุณอาจจะไม่ใช่คนราศีมังกรแต่เป็นลัคนา มังกรก็ได้นะคะ มันมีประโยชน์ถ้าดูจากลัคนาต้องเอาเวลาเกิดใน ในเพจบน Facebook อ่ะ คุณเข้าไปตามลิงก์ที่ ที่แปะเอาไว้ในหน้าคลิปนี้เนาะ ในหน้าคลิปนี้ที่ทำนะ มันจะมีลิงก์เข้าไปดูวิธีการได้โดยที่คุณไปเอาสูจิบัตรที่มีเวลาเกิดมาด้วยนะคะ แล้วก็มาดู มาดูตารางเปรียบเทียบคุณจะรู้ได้เลยคุณลัคนาไหน มันเป็นประโยชน์คือดูได้ทั้งสองราศีนะคะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอทราบราศีมังกรนะ อย่างน้อยคนที่ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือติดตามเพจติดตาม อยู่ช่องก็ตามขอให้ได้แม่นยำกับเขาเหล่านั้นนะคะ ใบที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะ ชาวราศีมังกรเมื่อกี้บอกแล้วเนาะ เป็นคนธาตุดินสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์เหรียญเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีเหรียญกี่อันนะ ใบที่สองเป็นเหตุการณ์ที่ อยู่ในปัจจุบันเหมือนกันนะคะ The Chariot เป็นนักสู้ อยู่บนม้าศึกเลยนะ ใบที่สามเป็นเหตุการณ์ความคิด ความคิดนะคะ เรียกว่าเป็นสถานการณ์ของความคิดนะ หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือน Temperance ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลง แล้วดูซิว่า อดีตที่ที่เขาเจอมาเขาเจออะไรนะคะ อ๋อ สะบักสะบอมมากเลยเนาะ สิบไม่ สิบดาบเลยค่ะ เรายังไม่เจอเหรียญเนาะ นี่เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ว่าเขาเจออะไรมา มังกร โอเค The Magician ค่ะ ไปอยู่ในเหตุการณ์ในอดีต คุณอาจจะเป็นนักทำนายหรือเป็นคนที่ เขาเรียกวาจาศักดิ์สิทธิ์เนาะ หรือเป็นคนให้คำแนะนำที่ดีกับผู้คนนะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อยากทราบเหตุการณ์อนาคตของราศีมังกรนะคะ ช่วยบอกผ่านไพ่ด้วยค่ะ โอเค ดาบสองดาบค่ะ ใบที่เจ็ดปัญหาที่มีอยู่หรือวิธีคิดในการแก้ไขปัญหานะคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ ยังไม่ได้เหรียญเลยนะ แล้วกุญแจในการแก้ปัญหาปัญหาล่ะคะ เป็นอะไร อ๋อ อัศวินถือเหรียญค่ะ เอ้ย มหาดเล็กถือเหรียญค่ะ แล้วความวิตกข้างบนภายในใจของราศีมังกรล่ะ ออกมาในรูปแบบไหน ว้าว สวยและรวยมากค่ะ เก้าเหรียญ เริ่มได้เหรียญแล้วเห็นไหม เหรียญมาอยู่ตอนสุดท้าย ขอดูตอนจบด้วยค่ะ ผลสรุปภาพรวมค่ะ โอเค เฉลิมฉลองแน่นอนค่ะ ราศีมังกรของคุณหลุดพ้นนะคะ อดีตมันก็คืออดีตค่ะ อดีต แล้วอันนี้มันก็เป็นคำเตือนที่มีสองดาบนะคะ แล้วทุกอย่างส่วนใหญ่จะดีทั้งหมดนะคะ อัศวินถือไม้เท้า เอ่อ คุณได้อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไม่ใช่อัศวินเด็กถือไม้เท้า เด็กเด็กเด็กถือไม้เท้า ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะ ขี้เบื่อนะ แต่ชอบการเดินทางนะคะ ชอบหาความรู้เรียนรู้จากชีวิตจริงประมาณนั้น ชอบอะไรที่ตื่นเต้นนะคะ คุณก็สามารถปรับตัวได้ดีนะคะ แล้วก็การสื่อสารเริ่มต้นด้วยความหวังนะคะ มีความหวังกับเป้าหมายนะคะ การเริ่มต้นก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ คุณมีพรสวรรค์ของความฉลาดปราดเปรื่องนะคะ หัวไวทันคนนะคะ แล้วก็พูดเก่งเข้าสังคมได้ดีนะคะ เข้ากับคนได้ดี ถ้าเป็นการงานก็ได้งานใหม่ ได้เปลี่ยนงาน ได้โปรเจกต์งานใหม่ ได้ทุนไปเรียนด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังเรียนอยู่ ได้ทุนไปเรียนสั้นๆนะ แล้วสิ่งที่ทำทำอยู่ก็ไปได้ดีนะคะ สามารถต่อยอดไปได้สวยนะคะ ถ้าเป็นมหาดเล็กถือไม้เท้านี่เขาพูดถึงเด็กฝึกงานหรือเริ่มทดลองงานกิจการใหม่ๆ คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าใหม่ในที่ทำงานใหม่ๆนะคะ การเงินก็ลงทุนต่อยอดกิจการได้นะคะ อาจจะทำงานออนไลน์หารายได้เสริมได้ด้วยนะคะ ความรักก็จะมีคนเข้ามารู้จักเรียนรู้ค่ะ อาจจะเจอคนอายุน้อยหน้าตาดีผิวธรรมดานะคะ อาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณมีความสามารถในการสามารถที่จะขยายธุรกิจแบบเล็กๆได้หลายแห่งนะคะ สามารถตั้งตัวได้นะคะ ปรับตัวได้ดี รับผิดชอบในสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ โครงการที่คุณตั้งใจดำเนินการก็มีโอกาส คือสามารถไปได้ด้วยดีอะค่ะนะ ความหวังและเป้าหมายของคุณจะสำเร็จนะคะ เสร็จแล้วคุณได้ The Chariot นะคะ มันเหมือนกับ เหมือนกับอยู่บนม้าศึกใช่ไหม ก็คือเรียกว่างานสื่อสารมวลชนก็ได้เนาะ อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเหมือนกันนะคะ อัศวินนักรบสวมมงกุฎใบมะกอกนะคะ มันเป็นชัยชนะจากสมรภูมิหรือความสำเร็จจากสิ่งที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันมาค่ะ เห็นไหมคะ อยู่บนหลังคารถม้าศึกคลุมด้วยผ้าลายดาวนะคะ เรียกว่ามีการเดินทางการเคลื่อนไหวนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะลุยต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ แล้วก็รักการเดินทางนะ ชอบการเดินทางไม่ยอมอยู่กับที่ แล้วก็มีความพยายามสูงนะคะ มีนิสัยกล้าหาญนะคะ การงานของคุณอาจจะเป็นงานที่ต้องแก้ไขปัญหาตลอดเวลานะคะ เหมาะกับงานมักชอบ มักเดินทางหาแรงบันดาลใจ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำอยู่ตลอดนะคะ เหมาะกับงานด้านการออกแบบนะคะ อาจจะเป็นบล็อกบล็อกเกอร์การท่องเที่ยวก็ได้นะ งานไอทีก็ได้ งาน งานติดต่อต่างประเทศ ประมาณนั้นนะ งานลูกเรือหรือเกี่ยวข้องกับยานพาหนะอะค่ะ การเงินอาจจะมีหาเงินเก่งนะคะ แต่ว่า แต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะ ต้องเอาตัวรอดนะคะ เออ คุณได้ The Magician นะนะ คุณไปเอาทะเบียนรถยนต์ไป ไป ไปเสี่ยงโชคดูนะ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสนะ ได้ ได้เงินโชคลาภจากทะเบียนรถยนต์ของคุณก็ได้ คุณมี The Magician ขึ้นน่ะ ความรักก็ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะวุ่นวายกับอุปสรรคการงานนะคะ ทำให้ความรักอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้ความพยายามเยอะนะคะ ให้ระวังการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันนะ คนโสดมีโอกาสจะเจอคนทางไกลต่างชาติค่ะ อาจจะเจอในสถานที่ออกกำลังกายหรืออาจจะพบรักจากการเดินทางไกลก็ได้นะคะ นะ สุขภาพก็ระวังอุบัติเหตุจากการเดินนะคะ การเรียนก็ต้องมุ่งมั่นขยันให้มากขึ้นก็จะผ่านไปได้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่สาม Temperance มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ น่าจะไปเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ Temperance มันเป็นไพ่ที่จะเกิดขึ้นภายใน สองสาม เดือนข้างหน้านะ ไพ่ใบนี้ค่ะ มันมีการเปลี่ยนถ่ายเห็นไหมคะ จากคนโทนหนึ่งมาอีกคนโทนหนึ่ง มันการเปลี่ยนผ่าน เป็นการปรับสมดุลให้เข้ากับธรรมชาตินะคะ ถ้าคุณเดินทางก็จะได้โชคนะคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนที่พอดีกันนะคะ เข้าใจทั้งจิตใจร่างกายเรียกว่าคุณจะอาจจะมีการโยกย้ายและเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดความสำเร็จที่พอดีกันนะคะ การงานอาจจะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งค่ะ อาชีพอาจจะเป็นพวกทูตไกด์การสื่อสารก็ได้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้เดินทางย้ายงานอยู่บ่อยๆนะคะ ทำให้คุณอาจจะต้องปรับตัว ปรับฮวงจุ้ย ปรับตัวให้เข้ากับที่ทำงานนะคะ การเงินก็ใช้เงินเก่งพอสมควรให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะ วางแผนดีๆนะคะ ความรักก็โอเค มีโอกาสพบรักระหว่างเดินทางนะคะ รักเก่าก็อาจจะหวนคืนมานะคะ ถ้าใครมีรักเก่าที่เลิกลากันไปอาจจะมีโอกาสกลับคืนมานะคะ การเรียนก็ต้องตั้งใจค่ะ อาจจะมีการย้ายเปลี่ยนที่เรียนย้ายสาขาประมาณนั้นเนาะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะการเรียนการงานความรักอะไรต่างๆ ที่อดีตที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะ มีสิบดาบเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นความ เรียกว่าอาจจะพบเจออะไรบางอย่างที่ทำให้ เนี่ยค่ะ ทำให้เกิดการสูญเสียที่ผ่านมาคุณอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่คุณรัก อาจจะมีการสิ้นสุดต่อกันนะคะ ทำให้เราหรือบางครั้งก็ บางคนอาจจะเจอเรื่องการเงินที่โดนโกงอะไรต่างๆนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะ จะจบปัญหาของมันแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ มันอาจจะเป็นการจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้นะ บางคนก็อาจจะเจออุบัติเหตุต้องผ่าตัดใหญ่อะไรประมาณนั้น และบางคนก็อาจจะเจอเจอการสูญเสียบุคคลที่เป็นตัวที่ตัวที่ตัวเองรักนะคะ ให้เข้าใจว่าบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ ที่มาในในที่เราไม่รู้ตัวบางทีเราก็รับไม่ได้ อันนี้เข้าใจนะคะ แต่ทุกคนนะ ถ้าเป็นศาสนาพุทธเขาก็บอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางครั้ง เมื่อมันเจอกับตัวเราเอง บางทีเราก็ต้องใช้เวลาในการทำให้มันรู้สึกดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะระวังว่าอาจจะได้ไปงานพวกขาวดำอะไรประมาณนั้นด้วยเนาะ อาจจะ ถ้าใครมีญาติพี่น้องที่ หรือคุณสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปหรือเปล่านะคะ ลองดูแล้วกันเนาะ ระวังสุขภาพต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหรือเปล่า มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับคุณไหมเนาะ แต่ถ้าดูจากรูปการแล้วเนี่ย ใบที่ห้ามันเป็นใบที่เชื่อมโยงกันนะ ว่ามีคนช่วยเหลือสนับสนุนไหม คุณก็มีศึกศักดิ์สิทธิ์ คอยให้การช่วยเหลือนะ คุณได้เดอะไพ่ The Magician น่ะ เข้ามา ถ้า ถ้าทำนายแล้วเนี่ย ไพ่ Magician หมายถึงเทพที่ดูแลคุณด้วยเหมือนกันนะ องค์พระพิฆเนศประมาณนั้นนะ คุณก็เหมือนกับมีความสำเร็จในระดับหนึ่งนะ เป็นคนวาจาวาจาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีความแม่นยำจากภายในให้เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็คุณสามารถสื่อสารนำเสนอได้อย่างโดดเด่นนะคะ มีวิธีการสอน มีความรู้รอบตัวนะคะ มีไหวพริบนะคะ แล้วก็ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การงานของคุณนะคะ ก็คือ ก็คือ ใครที่สัมภาษณ์งานก็ได้ติดต่อสัมภาษณ์งานแล้วได้ทำงานใหม่ๆ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะ งานทดลองงานใหม่ๆ อดีตที่ผ่านมา มันเป็นลักษณะของคุณ เป็นคนที่รอบรู้ นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วด้วยเนาะ เนาะ ใช้ความคิดความสร้างสรรค์และความสามารถของคุณเองนะ ถือว่าโอเคนะคะ ในเรื่องการเงินก็หัวการค้านะคะ สร้างรายได้ได้ดี วางแผนการเงินเก่ง นะคะ ถ้าดูจากตรงนี้เนาะ แต่ว่าข้อควรระวังในไพ่ใบที่หก คุณได้ไพ่ดาบ แต่ว่าเป็นไพ่สองดาบ เขาเตือนอะไรคุณ เขาบอกว่าระวังความขัดแย้งกับเจ้านาย บริวารหรือเจ้านายนะคะ ก็พยายามที่จะ ที่จะแบบ รู้หลบเป็นหลีกรู้อะไรนะ รู้กาลเทศะบางอย่าง ถึงแม้เราไม่ผิด เราก็เงียบไว้ เราไม่จำเป็นต้องเถียงโต้แย้งไปนะคะ เพราะบางทีอารมณ์อะ ที่ ที่เราเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะส่งผลไม่ดีกับเราได้นะ นะ คุณอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งแห่งนะคะ แต่ว่าบางทีแล้วก็เป็นงานที่ไม่ถนัดนะ ทำไปก็ไม่คุ้มเหนื่อยนะ ก็ลองต้องลองดูว่าที่สิ่งที่ทำควรจะทิ้งไปไหม หรือควรจะทำนะ การเงินช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องการติดขัดนะคะ เงินไม่พอใช้ค่าใช้จ่ายเข้ามาพร้อมกัน ประมาณนั้นนะ ด้านการงานก็เจอคู่แข่งมีความสามารถพอๆกัน ก็ต้องสู้กันด้วยความสามารถนะ ส่วนไพ่ใบที่เจ็ดเป็น เป็นปัญหาหรือวิธีคิดในการแก้ไขปัญหา คุณได้ คุณได้ เอ่อ ไม้เท้า ไม้เท้าที่เป็นราชินีถือถือไม้เท้านะคะ อันนี้เนาะใบที่เจ็ดมันเป็นตัวแทนของปัญหาหรือวิธีคิดในการแก้ปัญหานะคะ คุณคุณได้ Magician มาตรงนี้นะ คุณก็เรียกว่าคุณเป็นคนเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจได้ อันนี้มันก็ก็มาตอกย้ำ ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจได้เป็นนักนะคะ Magician เนี่ย กับไพ่ใบนี้ก็เรียกว่าเป็นคุณเป็นนักธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นคล้ายๆแม่ค้าออนไลน์หรือเปล่าเนาะ เป็นคนคิดแล้วต้องทำ แล้วก็ เป็นคนให้แรงบันดาลใจคนได้นะคะ มีพลังบวกค่อนข้างมากนะคะ แนะนำคนคุณอาจจะใช้ ความสามารถพิเศษคุณเพื่อสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ก็ได้นะคะ คือเรียกว่าคุณเก่งกาจรอบรู้เชื่อมั่นในตนเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่ตั้งใจถ้าเป็นผู้หญิงนะ มีสมาธิในการดำเนินชีวิตนะคะ กระตือรือร้นชอบเข้าสังคม เก่งทั้งนอกบ้านและในบ้านนะคะ มีความสามารถทำให้ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ถือว่าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็ working woman เป็นคนหัวการค้าหาเงินเก่งนะคะ เรียกว่าอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตของคุณนะคะ เสร็จแล้วกุญแจในการแก้ไขปัญหา คุณได้ คุณได้หนึ่งมหาดเล็กถือเหรียญนะ คุณได้มหาดเล็กถือ มหาดเล็กถือเหรียญ นั่นหมายความว่า มัน มันเป็นเรื่องของ เนี่ยค่ะ ได้ทำงานที่ใหม่เป็นเด็กฝึกงาน มีอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ การบัญชีงานธนาคาร ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินการงานนะคะ มีความสมบูรณ์ที่ค่อยๆเติบโตขึ้นนะคะ มีความแข็งแรง มีความสามารถในการบริหารสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะคะ เงินที่สะสมอยู่ก็อาจจะไม่มากแต่ก็กำลังเริ่มมีโอกาสข่าวดีทางด้านการเงินนะคะ การงานด้วยนะ จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าคุณได้สิบ คุณ คุณได้เก้า เก้าเหรียญมาด้วยนะ ใน ในความกลัวของคุณนะ โอกาสมาแล้วค่ะ เนี่ย มันเป็นเจ้าของกิจการทรงเจ๊เลยค่ะ ความเหลืองสดใสพลังใจนะคะ เรียกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความก้าวหน้ารุ่งเรือง แล้วก็ตามที่คุณพึงพอใจเลยนะ มีความมั่งคั่งมั่นคงค่ะ เป็นสุขในการมีทรัพย์มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ มีความสำเร็จด้านวัตถุเงินทองทรัพย์สินร่ำรวยนะคะ เรียกว่าใครได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เป็นคนรักสงบนะคะ มีสิ่งดีๆที่มา มาจากความเพียรพยายามสร้างสรรค์ของคุณนะคะ มีฐานะร่ำรวยนะคะ แต่บางทีก็ต้องอยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ เป็นคนโสดที่มีชีวิตที่ดีว่างั้นเถอะ ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วใบใบสุดท้ายก็ยิ่งดีไปใหญ่คือมันเป็นความเฉลิมฉลองนะคะ เนาะ ราศีมังกร การเฉลิมฉลองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ เนี่ยมันมี มันมีไม้เท้าอ่ะ ไม้เท้า สี่ไม้เท้า แล้วก็มีช่อมะกอกนะ หมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่น่าจะได้เปิดกิจการอะไรบางอย่างนะคะ ผลดีมากตรงนี้นะคะ มี มีได้เวลาเฉลิมฉลองความสำเร็จระดับต้นนะคะนะ เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายค่ะ อาจจะมีงานมั่นหมายสังสรรค์งานขายการเงินดีนะคะ มีคนชอบช่วยเหลือทางการเงินนะคะ มีแนวโน้มในทางที่ดีค่ะ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้คอนโดด้วยนะคะ ความรักก็เรียกว่ามองการไกลมองไปถึงการแต่งงานได้เลยเนาะ ถือว่าเป็นไพ่ของการตั้งมั่นมั่นคงนะคะ แล้วก็ยินดีในความสำเร็จนะคะ ถือว่าโอเคมากนะ ราศีมังกร เอาใจช่วยไว้พบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ